สวัสดีผมช่างพจน์ พี โอ เจ ครับ
ครับผมช่างการเกตปฐมครับผม
ไม้ใกล้ไม้ใกล้ วันนี้จะพูดถึงแคม พี โอ เจ สาม นะครับ เอ่อเราจะใส่แคม พี โอ เจ พี โอ เจ สาม ลิ้นพันแล้ว พี โอ เจ สาม โดยที่เราจะตั้งวาล์วที่ไม่มี feeler gauge นะครับสำหรับลูกค้าวัยรุ่นที่เอาไปแล้วไม่มี feeler gauge นะ เดี๋ยววันนี้จะใส่ให้ดูว่าเราจะตั้งยังไงนะครับผมไม้ใกล้ แคมที่เราจะรีวิวแน่นอนครับ ก็เป็นแคมสูตรพลังแคมเอเลี่ยนนะครับ รหัส พี โอ เจ สาม นะครับ แคมเอเลี่ยน รหัส พี โอ เจ สาม นะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในหัวรถคันนี้ เป็นรถที่เรา test ทุกครั้งอะรถคันนี้เอาไว้สำหรับ test ลูกค้าอยู่แล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราใส่เข้าไป
ชุดก็เป็นชุดที่ขายเลยครับในเพจ เหมือนกัน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับ ก่อนจะใส่แคมทุกครั้งนะครับ สมมุติว่าแคมมันใส่ไม่ได้ใช่ไหมครับ อย่างนี้ใช่ไหม จับกระเดื่องก่อน นะ เราแหย่เข้าไปเสร็จจับกระเดื่องก่อน กระเดื่องให้เปิดก่อน ถ้ากระเดื่องนี้ขยับได้ อ่า ไม่ชน อันนี้ อ่า อันนี้ชน ถ้าชนแบบนี้นะครับ ให้เราคลาย การคลาย คลายตัวตั้งวาล์วออก เห็นไหมครับ อ่า
โอ้ฟังนี้ด้วยว่ะ
ผมจะคลายตัวตั้งวาล์วออก คลายน็อตตั้งวาล์วเพื่อให้กระเดื่องมันเปิดขึ้นนะครับ
ปึ๊บ
นี่แคมไม่เข้านะ เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยโอ้โห มุม
เออค่อยๆไขไป
อืม
คลายออก คลายออกนะครับ คลายออกนะครับ เพราะฉะนั้นน็อตเนี่ย
ได้ไหม
ผมใช้เป็นน็อตเดิมนะครับ น็อตเดิม
ได้ไหมได้ยัง
อ่าคลายออก ไม่ต้องกลัว พี โอ เจ สาม ใส่ไปน็อตสุดของสุดเนี่ย มันไม่เป็นไรครับ คือแค่เกือบสุดนะครับ แต่ไม่เป็นไร แต่สำหรับใครรถใครรถเดิมๆของใครที่ไปเขาเรียกอะไรอะ
อ่ะลองเรียบร้อย
ผ่านมือชายมาเยอะ พูดง่ายๆ ผ่านมือชายมาเยอะ ไอ้น็อตตั้งตัวนี้พัง ล็อกไม่อยู่อ่ะ ตัวนี้คุณก็ต้องไปเปลี่ยนเอานะครับ พี เจ สาม ใช้ ใช้สากล อ่า เข้าแล้วนะครับ ไอ้เครื่องมือตัวนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องตกใจนะ เครื่องมือตัวนี้นี่ modify โดยลูกปฐมนะครับ อืม ป้าผมเองนะครับ modify นะครับ ตัวโดยเฉพาะ ใช้มาเป็นสิบปี <laughs> อยากได้เลียนแบบได้ครับตัวนี้ เลียน <laughs> แบบได้นะครับ เป็นเขาเรียกว่า ดี ไอ วาย แปลว่าอะไรวะ ดี ไอ วาย
นั่นน่ะสิ
แล้วก็ใส่น็อตล็อก น็อตล็อกแคมพวกนี้ใส่ปกตินะครับ คือสำหรับลูกค้าบางคนที่เอาไปเนี่ย ต้องการจะทำเองนะครับ ทำเอง เครื่องมือก็พวกฟิลเลอร์กง
ไม่ก็
feeler gauge ก็เราไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะสอนเทคนิคให้นะ
อึ๊บ
นั่นนะ
โอเคโอเค
feeler gauge คือไอตัวตั้งวาล์วอ่ะ เป็นเครื่องมือช่างในตัวตั้งวาล์วอ่ะ
ตัวนี้ครับ
เออ ตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะมี ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์แปด มิลอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่า
สำหรับใครที่ไม่มีเดี๋ยววันนี้ผมสอน
ประมาณ มันเป็นแผ่น
เดี๋ยวนี้เราไขข้อสงสัยกัน
อ่าประมาณตรงนี้ครับแต่ไม่มีอ่าถ้าเราสมมติเราไม่มี
อ่ะ ต่อไปมาดู mark นะครับ mark ให้ตรงตัว T นะครับ mark ให้ตรงตัว T อันนี้น่าจะรู้ น่าจะทราบ mark T คือจุดสูงสุดนะครับผม mark T อ่า T ปุ๊บ เราก็เอาตรงนี้เข้านะครับ ใช้ปากแบนหรืออะไรก็ได้งัดงัด ถ้าอยากงัดง่ายๆนะครับถ้าอยากถ้าอยากสมมติง่ายๆมันฟิตแข็งๆเราก็ไปถอดเบอร์สิบตัวดันโซ่ข้างล่างนะครับตัวดันโซ่ที่เวลาไปย้อนดูคลิปที่ผมใส่พวกสะพานโซ่อ่ะอ่าจะอธิบายให้ฟังจะทำให้ใส่เพจตัวนี้ง่ายและกระเดื่องเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรขาตัวเนี้ยจะไม่หัก อ่าให้กล้องดูหน้าไอ้ขาตัวเนี้ย อ่าขาตัวนี้มันจะไม่หักถ้าเราใส่ง่ายถ้าเรางัดเงืดอ่ะขาหัก ถามว่าขาหักมีผลยังไงหรือว่าไม่หักมีผลยังไงถ้าตรงนี้มันบิดนะครับการเปิดปิดองศาเนี่ยมันเพี้ยนหมดเลย นะการเปิดปิดองศาเพี้ยนพอเพี้ยนปุ๊บแคมไม่แรงอัดหายก็แรงอัดเกินอ่ะมีสองอย่างไม่วาล์วไอเสียชนก็วาล์วไอดีชนมีสองอย่างนะเพราะฉะนั้นต้องดูตรงนี้ให้ดี อย่าให้มันบิดอย่าให้มันเบี้ยวอย่าให้มันเพี้ยน ให้ดูให้ชัดๆนะเออ สำคัญนะเอาไปบางทีอ่ะบางแคมตัวเดียวกันอ่ะบางคนใส่วิ่งบางคนใส่ไม่วิ่งพวกนี้สำคัญละเอียดอ่อนนะพวกนี้โอเคต่อเลยก็ใส่น็อต เพราะฉะนั้นเอาไปวัยรุ่นก็ดูให้ดีนะ ดูให้ดีพวกมาร์คพวกอะไร อย่าพลาด การทำรถการทำรถของเหมือนกันเคยสังเกตไหมของเหมือนกันแต่ทำไมรถเพื่อนวิ่งกว่าหรือรถเราวิ่งกว่ารถเพื่อนเนี่ยอยู่ที่การประกอบนั่นเองการไล่รถให้พอดี ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าไล่รถได้ไงใช่ไหมเออ ไล่รถไล่ไงกันไล่รถไล่ไง
ไปไปไป
เอ้ยมันไล่วัวไล่ฟ้า
เอาเลยอ๋อ
ตลกไงตลก
<laughs>
นะครับ ครั้งแรกสมมติเราใส่เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราคลายเราคลายตัวนี้เสร็จนะครับคลายตัวตั้งวาล์วเสร็จเราก็ไขเข้าไปเราไม่มีฟิลเลอร์เกจนะไขเข้าไปให้มันขยับได้นิดนึงไปช้าๆนะครับให้ขยับได้นิดนึงเห็นไหมขึ้นลงได้นิดนึงต้องดูใกล้ไอ้กล้องดูใกล้ได้ไหมวะ
ขึ้นลง อันนี้อันนี้บริการได้ให้
อ่าให้การถ่ายดิ
อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้
อ่าการจับ
อะไรไหมอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้
อ่า
ฟื้อมา
นี่นะครับให้ตัวเนี้ย ขยับได้นิดนึงขึ้นลงได้นิดนึงนะครับ
ให้มันโฟกัสหน่อย
ขึ้นลง ขึ้นลงได้นิดนึงน้อยน้อยให้น้อยที่สุดนะครับน้อยปุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวน็อกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
อ่าน้อยปุ๊บ
น็อก
โฟกัสยัง
โฟกัสได้
อ่าขยับขยับเสร็จใช่ป่ะ
ไม่ยังไม่ค่อยโฟกัสนะ
ก็ถอยไปหน่อยได้ กล้องโทรศัพท์มือถือประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวเราเราต้องดู
อ่า แล้วเราก็เอาไอเสียให้เหมือนกันนะครับ
เออเออนี่อ่ะแค่เนี้ยอ่ะอ่ะ
อ่าเอาไอเสียให้เหมือนกันนะครับคลายเข้าไป
กระดิ่งก็คือช่วงช่วงช่วงระหว่างตัวนี้นะครับต้องรู้ดิเขาต้องรู้กันนี่นะ
อ่าต้องรู้ต้องรู้
ตัวนี้นะครับให้มันขึ้นลงเราก็จับขึ้นลงขึ้นลงเงี้ย
เออไม่รู้ก็ดูเอาดูแล้วก็รู้
ให้มันตึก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 
ไม่มีใครรู้ตั้งแต่เกิดนะครับทุกคนอ่ะเออ
ได้นิดหน่อย ได้
ถ้าไม่รับฟังก็ไม่รู้ไม่รับฟังก็ไม่มีความรู้เพิ่มเออ นะครับเห็นไหมไอเสียก็ทำให้เหมือนกันให้ขยับได้นิดนึง
อ่า อ่า เอาให้ขยับตัวบนให้ดูหน่อย
ขั้นต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนสำคัญนะครับสมมุติว่าเราไขเข้าไปแล้วนะครับเราก็เรานั่งฝั่งนี้ใช่ไหมนั่งฝั่งพี่เนี่ยนั่งฝั่งผมเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
อ่าเราก็หมุนหมุน mark นะครับในขณะที่เราหมุนเราขยับตรงนี้ดูมือผมนะขยับตลอดเวลาขยับขยับขยับมันต้องขยับได้ตลอดถ้าขยับไม่ได้ให้เราคลายออกอ่าอย่างนี้ขยับไม่ได้เห็นไหมขยับไม่ได้ปุ๊บคลายออกก่อน คลายออกก่อน คลายออกนิดนึง นะครับคลายออกนิดนึงนะครับแล้วก็ขายหมุนเข้าไปใหม่ หมุนหมุนขยับหมุนหมุน แล้วจะหมุนได้ถึงไหนก็ดีดูตรงนี้ครับ ไอเสียต้องเปิดให้สุดนะครับไอเสียสุดแบบนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหมไอเสียเปิดสุดแล้วนิ่งแล้วเนี่ยถ้าถ้างี้คือยังไม่สุดทางนี้คือยังไม่สุดนะมันยังไปอยู่ แต่ถ้าตราบใดที่มันอ่ะอยู่มิดสูงสุดละ จุดสูงสุดเสร็จปุ๊บนะครับหมุนต่ออันนี้คือมันจะปิดละเราไม่เอา อ่าเราเอาด้านสูงสุดของมันนะเปิดสูงสุดของไอเสีย อ่าเดี๋ยวเราจะจับ ไอ ดี ครับ จับ ไอ ดี เห็นไหมครับแล้วก็เราก็หมุนกลับหมุนกลับมาที่เดิมหมุนกลับมาที่เดิมหมุนกลับมาที่เดิมค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนขยับขยับอ่า อันนี้คือจุดที่ดีที่สุดของมันนะครับอ่าอันนี้คือจบนะครับสำหรับคนที่ไม่มี ฟิลเลอร์เกจ สำหรับการตั้ง ไอ ดี นะครับผม อ่าเราก็ล็อกน็อต
ก็คือสรุปก็คือก็เอาตึกๆครับมันจะทุกอย่างมันจะพอดีเอง
อ่าเอาแค่ขยับได้นะครับเอาแค่ขยับได้
อ่าให้ขยับได้นิดๆทุกอย่างจะพอดีครับ
นะครับโอเค ที่สำคัญส่วนใหญ่ทุกคนไม่เอ่อเข้าใจผิดก็คือไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยขยับแล้วหมุน mark การการเอากล้องกว้างๆให้เห็นให้เห็นสองฝั่ง
อ่า
พี่จะขยับมือตลอดในขณะที่ mark หมุนอ่าดูไอเสียไอเสียเปิดพี่พี่เขย่ามือตลอดเห็นไหม
มันมันมันไม่เห็นข้างล่าง
อ่า มันต้องขยับให้ได้ต้องขยับให้ได้ ขยับได้นิดเดียวอย่าเยอะนะขยับได้นิดเดียวน้อยที่สุด นะ ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะขยับได้ขยับซ้ายขวาก็ได้ให้น้อยที่สุดอย่าให้มันกระด้างตายนะครับเออ ถ้าด้างตายเขาเรียกถ้าภาษาช่างก็คือวาล์วลากท้องนะครับตั้งลากท้อง โอเคต่อไปไอเสียเหมือนกันนะครับหมุนผ่านไปเลยหมุนผ่านไปเลยหมุนผ่านไปเลยนะ หมุนผ่านให้ ไอ ดี เปิดสุดนะครับ ไอ ดี เปิดสุดแล้ว นะ ไอ ดี เปิดสุดปุ๊บจับไอเสียเลยครับ จับขยับได้ไหมอ่ะขยับได้นี่นะขยับได้ขยับขึ้นลงซ้ายขวาได้ขยับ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 ได้ปุ๊บปุ๊บอ่าไอเสียโอเคนะครับเห็นไหมไอเสียตั้งให้ชิดๆนะสบายนะครับ แคมเบอร์สามมันจะมีเสียงนิดนึงนะครับผมแคมมันจะมีเสียงเพราะออกแบบมาจากรถแข่งรถเชง นะครับแคมตัวเนี้ยมันเป็นแคมท้ายครับได้ท้ายได้อ่ากลาง <coughs> รอบกลางกับรอบท้าย <coughs> เฮ้ยใครเอาสเลดกูไปทากทิ้งทีวะ เออครับก็ประมาณนี้นะครับไอเสียก็ประมาณนี้ ไอ ดี จะห่างหน่อยนะครับอ่าแล้ว ไอ ดี เราจะวัดตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหม โอเคนะครับถ้าใครสนใครสงสัยยังไงก็ทักแชทได้นะครับสำหรับคนที่เอาแคมผมไปนะทักถามได้สำหรับใครที่เอาไปแล้วไม่มี ฟิลเลอร์เกจ อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังจะส่งคลิปนี้ให้ดูนะครับผม
อ่า
โอเคเดี๋ยวเราใส่เสร็จปุ๊บนะครับใส่เสร็จปุ๊บทีนี้ทำอะไรเสร็จเดี๋ยววัดแรงอัดดูหน่อยนะครับสำหรับทีมแคม พี เจ สามนะครับ สำหรับหัวเครื่องตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวลองวัดดู อากาศให้ให้ให้อิวถือกล้องเดี๋ยวการนี้
อ่ะพี่เอาเสือมา
อ่าการใส่ตัววัดแรงอัด
ฝั่งไหนก็ได้
เดี๋ยวเราวัดแรงอัดดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ แคม P O J สาม ตัวยอดฮิต แต่เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำ P O J สอง บ้างนะครับเอา P O J สอง มารีวิวบ้างนะครับผม เดี๋ยวก่อนจะวัดแรงอัดบอกก่อนนะครับว่าหัวคันนี้นะฮะหัวเครื่องตัวนี้ก็คือชุดที่ขายในเพจนั่นแหละ หัวลูกทรงเชียร์นะครับลูกแอร์นะครับเรือนยี่สิบแปดมิลนะครับผมแบบนั้นเลยฝาสูบก็สูตรเดียวกับที่ขายในเพจทุกอย่างทุกประการนะครับ
ของที่รีวิวก็คือของที่อยู่ในเพจครับแน่นอน เห็นไหม
อ่า
อ่ะคือสตาร์ท อ่ะอยู่ในข้างหลังนี่แหละ
ไปลองสตาร์ทดูนะครับกำลังนะครับ บิดให้สุด บิดปั๊บสตาร์ท
แค่ไหน โชว์โชว์ไหมโชว์ไหม
มาดูครับ
ใช่ไหม
แรงอัดก็จะประมาณนี้ ปึ๊บ
ได้แค่นั้นแหละ โอเค
ประมาณนี้เลย ก็คือประมาณสัก สิบ สิบสามนะครับสิบสามต่อต่อหนึ่งนะครับผมประมาณนั้นนะครับแคมก็จะประมาณนี้เป็นแคมเรียกกำลังนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำ พี เจ สอง ให้ดูกันนะครับสำหรับการตั้งวาล์วนะครับแป๊บหนึ่งเหนื่อยก็สตาร์ทที่เหนื่อยใจไม่ออกเลย โอเค
ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่
เออประมาณนี้จะติดเครื่องเลยอ่ะติดเครื่องสักหน่อยดีกว่าเออติดเครื่องติดเครื่อง ติดเครื่องติดเครื่องติดเครื่องเดี๋ยวตั้งวาล์วเลยครับติดเครื่องไม่ได้ได้อย่างไร ถ่ายกันต่อเนื่องไม่มีตัดต่อเออ แต่แรงอัดตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า หัวตัวนี้ เป็นหัวที่ไล่แรงอัดนะครับถอดประเก็นตีนนะแต่ใส่ประเก็นฝาทองแดงนะครับหัวแต่ฝาคืออันเดียวกันหมด แต่ถ้าใส่ประเก็นตีนก็แรงอัดก็สักประมาณเอ่อสิบสองต่อหนึ่งนะครับถ้าใส่ประเก็นตีนเสื้อปกติ เสื้อ
เอาคนนี้ลง
เราฟังเสียงใกล้ๆก็ได้ ฟังเสียงหัวใกล้ๆก็ได้เราตั้งวาล์วกันมาสักครู่นี้นะครับ แต่ท่อมันดังหน่อย มาฝั่งนี้ก็ได้เนี่ยมาฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้เลยมา
เออเงียบ
นะ เสียงแค่นี้ปกติไม่เท่าไหร่อ่ะนะครับ
เงียบเลย
อ่าเราฟังเสียงเราฟังเสียงนี้ นี่ขนาดเราใช้มือตั้งเอานะมือตั้งเอาแต่สำหรับใครที่มี feeler gauge ก็ถามในเพจได้ผมบอกเป็นตัวเลขให้ได้หมดนะครับสำหรับสำหรับ feeler gauge ตัวนี้นะครับ อ่าถ้าสำหรับ feeler gauge นะครับก็ใบเอาใบที่สี่ก็ได้เนี่ยใบที่สี่เนี่ย ไอ ดี ใบที่สี่นะครับ เอา ไอ ดี ใบที่สี่ไอเสียใบที่สามก็ได้นะประมาณนั้นนะครับ feeler gauge โอเคจบขอบคุณครับคลิปนี้บ๊ายบาย